ครับผมมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาจับกบครับ ก็ เรามาใส่กับไว้หว่างแลงนั่นก็ ฝนตกครับ เรามาดักหนูไว้ฝนตกบัดนี้ ก็ตกแรงเติบแล้วครับบัดนี้ กบมันออกครับ ก็ ตีสี่กว่าครับ ก็ที่พามาเบิ่งกบเข้าคูครับ หว่างใดนั่นก็ไร่นั่นก็ ที่จับมาก่อนนั่นก็ หลายอยู่ครับ แต่ว่าหั้นแค่หลายครับ เข้าคูอยู่ก็ยังแคะครับ ก็ เราเลยย้ายมาไร่นี้ครับ ไร่นี้ก็สิเป็นจั่งใดครับ ก็ได้ยินเสียงร้องอยู่เด้อครับ กล้องอาจสิบ่แจ้งแหน่ครับ มัน มืดครับ ครับ ก็ได้ยินเสียงร้องอยู่เด้อครับ แต่ว่าจักเราสิได้โตหรือบ่ได้โตครับ เพราะว่าน้ำก็หลายครับพู้น น้ำเต็มไร่เลยครับ ฝนแรงเติบครับ ก็ไปครับไปจับกบนำกันครับ แต่เราก็ได้มาก็ สองตัวแล้วล่ะครับ ครับน้ำหลายหลายครับ เสียงร้องอยู่ครับ เสียงร้องหลายอยู่ครับ โอ้ น้ำหลายคักครับ ใส่หนูไว้ก็ จักเป็นจั่งใดบุครับ เทิงลมเทิงฝน เทิงฟ้าครับเมื่อคืนน่ะ มื้อหว่างแลงนี่ก็ได้ครับ พอเราใส่กับเสร็จแล้ว โอ้ น้ำเต็มไร่เลยครับ ครับ อันนี้ก็ ข้างทางด่วนครับ ข้างทางด่วนคลองสี่ครับ รถก็แล่นย้วยย้วยอยู่ครับ โอ้ สงสัยรถกลับบ้านสงกรานต์มั้งครับมื้อน่ะ ว่ะ รถทรงหลายไหมครับ กบก็ร้องครับ แต่ว่าหั้นบ่เห็นตัวอยู่ครับ ครับเสียงกบร้อง เราก็บ่ทันเห็นตัวกบอยู่ครับ เราก็ที่ย่างไปทางน้ำบ่หลายครับ หม้องไร่ใดน้ำบ่หลายครับ เพราะว่าเบิ่งท่าแล้วนี่คือสิบ่คือดอกครับ ไร่หม้องใดนั่นก็โอ้ยหลายหลายครับ แต่ว่าหั้นแคะหลายครับ คันน้ำหลายจั่งซี้เราก็เอามันยากครับ เห็นเรามันกระโดดลงน้ำ สิได้ตัวยากครับ ครับ รถแล่นครับ โอ้ รถสิกลับบ้านกันแล้วครับเบิ่งทรง ก็โง่คืนไปทางพี้ก่อนครับ เพิ่งตกมา บ่มีน้ำจักหน่อยเดะครับ ช่วงแลงแลงน่ะ พวกฝนตกมาจนน้ำเต็มไร่นาปอล้อเลยครับ พอเราย่างเข้ามาก็เซาร้องเด้อครับ กบก็ดาย นะครับ มันนำบ่ได้ญ้อน มันเซาร้องนี่แหล้วครับ มันมุดน้ำก็เราก็บ่เห็นตัวแล้วเดะครับ เพราะว่าน้ำมันเลิกแหน่ครับ น้ำมันหลายโพด ก็หาพอได้กินนี่แหล้วครับ ได้สองสามตัวก็พอได้อ่อมครับ บ่ได้หวังหาไปขายหรอกครับ หาไปกินก็หายากแล้วครับ <coughs> ลุกมาแต่ตีสามครึ่งพู้นครับ ลมแรงหลายต้นไม้ล้มเต็มครับ สายทางขี่รถมาได้หมุนมาเอา ล้มทับทาง โอ้ย บ่ร้องบ่หยังเลยครับ เราเข้ามาใกล้แล้วมิดอิมซิม จั่งซี้ก็เห็นตัวยากอยู่แหล้วครับแบบนี้ ก็มื้ออื่นเช้าก็สิพาไปยามหนูคือเก่าแหล้วครับ จักสิเป็นจั่งใด เราใส่ไว้ฝนตกรำ ว่าสิมา ว่าสิมายามก็บ่ได้มาครับ เพราะว่าฝนตกครับ โอ้ เห็นตากบตาหนึ่งแล้วครับ มุดน้ำแล้ว จอบเบิ่งดูครับมันสิขึ้นบ่ ครับ มันอยู่ฝั่งนั้นนะครับ หม้องใดน่ะ โอ้ยุงก็หลายๆครับ ยืนนิ่งก็บ่ได้อีก ครับยุง ไปต่อครับบ่ไหว ยุงครับ โอ้กบก็แค่หลายครับ แหก็หว่านบ่ได้ดอกครับเพราะว่ารกโพด ครับเบิ่งเปียง ครับมีแต่ ขี้ หญ้าขี้หยัง นี่ก็รกคันแทนาก็รกครับ โอ้บ่คือเลยครับ รกหลาย เดี๋ยวสิพาข้ามไปฝั่งพู้นแล้วครับ ฝั่งนี้รกโพด กบก็บ่เห็นดอกนะครับรุ่น บ่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อครับ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับ น้ำก็หลายเพราะน้ำ ตั้งท่าว่าสิมาเอาแขนๆมันบ่แม่นแล้วครับ เห็นเอามามันมุดน้ำมิดซิมๆแล้วครับ ใช่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ ไพฑูรย์คนล่าหนูครับ พอได้เป็น กำลังใจสร้างคลิปต่อไปครับ ก็หากินก็ที่มีหมานแหน่บ่หมานแหน่เนาะครับ ก็ มื้อได้มื้อบ่แล้วครับ ครับเขียด นี่ครับเขียด ว่าเขียดก็หลายอยู่ครับ มันมาจับก็พอได้อยู่ครับ แต่ว่าก็ อยากได้กบเนาะครับ เขียดก็คลิปนั้นก็ลงไปแล้วครับ เพราะว่า เราได้กินแล้วนะครับ กบปีนี้ก็บ่ทันได้กินครับ ไปไร่ใดก็ พอสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็ โอ้ แคะหลายครับกบก็ได้ คนคือบ่ทันได้กวนบ่ครับ ปีนี้ก็ได้ เพิ่งนี่ใหม่ใหม่ก็แคะอยู่ เข้าคูอยู่ก็ยังโตนน้ำท่วนท่วนอยู่ โอ้ ยุงกัด ยุงหยังมาหลายกะด้อกะเดี้ยนะครับ เป็นไห้แต่ยุงก็ได้ เห็นพอแวบแวบนะครับ กบก็ได้ โอ้ แคะหลาย นี่ก็ย่าง อันนี้เพิ่นปั้นคันนาขึ้นใหม่ก็ ติดตีนครับ ย่างฝั่งนี้ก็ได้ ย่างฝั่งนั้นก็รก โอ้ ย่างลงน้ำจักหน่อยก่อนครับ เกิบมันติด เกิบบูตมันติดตมครับ ก็ที่ให้เบิ่งครับว่าเราได้ กบจักโตนะครับ ก็บ่ใหญ่ปานใดดอกครับที่ได้มาก็ได้ นะครับ เสียงกบร้องครับ ได้ยินบ่ครับ ครับว่ะ โอ้ ครับ เข้าใกล้ก็บ่ได้เลยครับ มาแคะกะด้อกะเดี้ยแท้บุ โอ้ ยุงแฮ่นครับ ยุงแฮ่น ยุงก็หน้ามึนหลายครับ กัดบ่ปล่อย โอ้ เป่าออกยังบ่ออกอยู่เด้อครับ ไปแจ้งมาก็สิพายามหนูแล้วครับ จักสิเป็นจั่งใดครับ หนูฝนตกแล้วสิเข้ากลับเราบ่ กลับเราสิอยู่สภาพใดครับมื้อนี้ ก็ท่าเบิ่งไปนำกันครับ มาฮอดรถเราแล้วครับ โอ้ กบก็แค่แล้วครับ ยังไฟใส่ตวนย้วยบัดนี้ ครับเขียด เขียดมารออยู่รถเลยครับ เขียดก็ได้ ครับ เห็นบ่ครับ เขียด ครับ โอ้ย ฮ้องหลายหลายครับ กบก็ได้ เราเข้ามันบ่ได้ ก็ได้นกตัวหนึ่งครับ กับกบสองตัว ครับนะครับ นกตัวหนึ่งกับกบสองตัวครับ เตรียมที่ออกนะครับ ออกไปเรา พอได้อ่อมครับยามมื้อเช้า ขากล้องก็หลุดครับ คลิปนี้ก็ที่ลาไปเพียงเท่านี้เด้อครับ เอ่อฝากติดตามนะครับ ช่องไพฑูรย์คนล่าหนูครับ ขอเป็นกำลังใจให้สร้างคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับ ถ้ารุ่นยามหนูยามมื้อเช้านำกันครับ ครับ สวัสดีครับ